สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปที่แล้วนี่แนะนำตัว <laughs> คลิปนี้สิมาเว้าสิมาเปรียบเทียบผัวฝรั่งข้อดีของผัวฝรั่งสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ Today I gonna make uh, make up and uh, gossip about husband. So if you want to know what I'm talk about, you need to ask your girlfriend or wife or translator. <laughs> But you cannot find it for sure. I speak Isan, but uh, you can listen also. It's no problem. <laughs> And then just put a question in the comment if you want to know what I'm talking about exactly. <sighs> เว้าเรื่องชีวิตเนาะค่ะเนาะ เว้ายากกับชีวิต ชีวิตที่ผู้ลางคนก็โอ้ยยังใช้ชีวิตแบบโบราณคือเก่าเนาะค่ะ แบบว่า ฟังเบิ่งแต่ว่าได้เป็นมาดามนี่ เอ้า แต่กี้ข้อยซังได้ไผเอิ้นข้อยมาดาม เพราะว่าข้อยบ่แม่นมาดาม ในความคิดข้อยมาดามก็คือจะต้องมีเงิน จะต้องมีทอง จะต้องแบบ ปะ ผู้หนึ่งล่ะวะ ข้อยก็เลยแบบข้อยบ่มีคือเขาอะนะข้อยก็เลย อย่ามาเอิ้นกูมาดาม กูบ่แม่นมาดาม กูแค่มีผัวฝรั่งซื่อๆ <laughs> นั่นล่ะ แต่คุมื้อนี้ข้อยก็ชินแล้วนะ ข้อยก็อยู่กับผัวข้อยมานี่แปดเก้าปีแล้วเนาะ จักสิว่าจั่งใด ก็ยังคือเก่าค่ะ ยังทองก็บ่มีค่ะ ผัวซื้อทองให้ตั้งแต่อยู่เดนมาร์ก แต่คบกันใหม่ๆก็ขาดสองเส้นแล้ว น้อยๆทองขี้ตาแมว ขายก็บ่ได้เงินดอก <laughs> อันนี้บ่นด้วยความน้อยใจ แต่ว่าผัวข้อยมันก็บ่หัวซาดอก แต่ว่าที่จริงน่ะเขาก็ให้เงิน อยากซื้อก็ซื้อได้ แต่ว่าจั่งหนึ่งข้อยก็ โอ้ย ทองขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะ โอ้ย เซาเว้าเรื่องเงินเรื่องทอง ปวดสมอง ไอ้ <coughs> ฮอดไสล่ะเนาะ อืม เว้าไอ้ข้อดี ตามที่ข้อยเห็นน่ะเนาะ หนึ่งล่ะ ผัวฝรั่งนี่เขาเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆของเราได้ คือผัวข้อยจั่งซี้ เป็นคนแบบ คือคนตายด้าน คือคนแบบบ่หัวซาอิหยัง แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งข้อยสิเป็นแบบว่าซีเรียสมีหยังคิดหลายจั่งซี้ เลาสิมักถาม เขาเอิ้นว่าเลาสิเฮ็ดทุกอย่างเพื่อความแน่ใจว่าข้อยนั้นโอเค ข้อย แต่เลาสิเลาสิบ่เข้าแบบจู่โจมแบบโอ๊ยอยากรู้แรงซั้นสิบ่มีใดเลาสิว่า if you have time you can come and talk to me okay แบบจั่งซี้นะโอ้ข้อความเข้า <laughs> แบบอาจจะมีเวลาเจ้าก็จั่งมาแชร์นำข้อยก็ได้เด้อข้อยก็ท่าอยู่ข้อยอยากให้เจ้าโอเคเพื่อข้อยช่วยหยังเจ้าได้จั่งซี้นะความน่ารักของเพิ่นเดะนี่นี่ล่ะแล้วก็คือข้อยไปนำหมู่นำพวกจั่งซี้ผัวข้อยมันเป็นคนประเภทหนึ่งเด้อที่แบบว่ามักนำก้นเมียมันว่าม่วน มันมักแบบหมู่หญิงปาร์ตีกลุ่มหมู่หญิงจั่งซี้นะมันบ่มักไปกับกลุ่มผู้ชายแหมไปกับกลุ่มผู้ชายแล้วมีแต่เรื่องซีเรียสเว้าแต่เรื่องแบบอิหยังบุเว้าฮอดก็โซเวโซเวเดะเพิ่นไงผีบ้า <coughs> แบบว่าเว้ากับเรื่องผู้ชายนี่เนาะส่วนมากผู้ชายเขาบ่เว้ากันเนาะเขาบ่แชร์กันว่าเอ้ยมีปัญหานำเมียจั่งซั้นจั่งซี้เนาะส่วนมากเขาสิเว้าแต่เรื่องแบบเรื่องชีวิตของเรื่องความรักความมักของเขาแบบว่าโอ๊ยคือข้อยมักรถเว้าแต่เรื่องรถแบบจั่งซี้หั้นนะมันน่าเบื่อผัวข้อยจั่งซี้มันก็มักนำก้นเมียติล่ะ Hey you get out ทำท่ามาอวด
Like I want to listen.
<laughs> You can listen no problem
Mm.
นะมาขัดจังหวะก็ลืม Cheers อ่านะลืมซ้ำว่าเว้าฮอดไสแล้วโอ้ยหามเอ้ยอ๋อเรื่องผัวอืมบาดนี้ผัวข้อยกับข้อยเนี่ยสิเป็นคนแบบว่าบ่มักสอบ่มักถามกันเนาะค่ะว่าถามอยู่ดอกว่าข้อยถามแหน่เจ้าไปเจ้านั่งเว้ากับหมู่เจ้านั่งอยู่นี่เจ้าคุยเรื่องหยังกันนะจั่งซี้เนาะข้อยก็สิโอ๊ยจำบ่ได้คือกันล่ะจักคุยเรื่องหยังแหน่เว้าซะมาปีเนาะสารทุกข์สุกดิบของผู้หญิงเราเนาะเพิ่นก็ว่าโอ๊ยข้อยอยากรู้เรื่องเดะข้อยอยากเข้าใจภาษาเจ้าข้อยอยากรู้เรื่องมันเป็นตาม่วนว่าหั้นตั่วเห็นหมู่มาจั่งซี้บ่จักเบียร์บ่จักเหล้านะคะถามถามเบิ่งเขาอยากกินหยังผัวข้อย friendly คักนางเป็นคนอารมณ์ดีค่ะนางเป็นคนแบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจแต่ว่าบัดลางเทื่อเว้าบ่ม่วนมาก็ข้อยก็งัดเอาคือกันเดะข้อยบ่ได้หัวซาเดะ <laughs> คุมื้อนี้กลายเป็นเรื่องแบบปกติแล้วเว้ากับผัวแต่ผู้ลางคนที่เขาบ่รู้จักข้อยเนาะเขาก็ซังข้อยคิดซังข้อยเพราะข้อยปากบ่ดีมักด่าผัวผัวข้อยน่ะมันก็ด่าข้อยคือกันนั่นล่ะแต่ว่าส่วนมากสิมีแต่ข้อยด่ามันมันบ่หัวซาดอกค่ะเว้าจั่งซี้ล่ะค่ะ <coughs> ก็อิหยังอีกน้อ เออ ก็คือเรื่องเฮ็ดการเฮ็ดงานคือกันค่ะ ผัวข้อยนั่น ข้อดีของผัวข้อยก็คือ มันสิบ่ให้ข้อยใช้เงินแบบสบายหั้นนะ แบบว่าให้ ให้เงินเมียใช้ซื่อซื่อจั่งซี้บ่เดะค่ะ มันสิพาข้อยไปเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกหาเงินเอง เรียนรู้หาอาชีพเป็นของเจ้าของ ก็คือเห็นบ่ล่าสุดก็ เอาไปเอามาข้อยได้เป็นช่างแอร์ <laughs> ได้ไปเรียน ไปเรียนติดตั้งแอร์เฉย <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ <coughs> ช่วงหนึ่งเนาะค่ะ ช่วงที่เราแบบมีปัญหาไอ้เรื่องที่ประทับใจที่สุดเนาะค่ะของผัวข้อย ช่วงหนึ่งข้อยกับผัวข้อยมีปัญหาเรื่องเงินเนาะค่ะ แบบปัญหาขั้นรุนแรงเลยเรื่องเงิน ผัวข้อยเพิ่นก็เที่ยวถามข้อยอยู่หั้นแหละ นางก็บ่มีเงินคือกันเดะ นางกลับไปบ้านนาง นางก็บ่มีเงิน นางก็คิดหลายย้านเมียบ่มีเงินใช้ เพราะเมียต้องใช้เงินช่วงนั้นก็พ่อข้อยก็เสียนำเนาะค่ะเนาะ สิแล่นหายืมเงินแม่เพิ่น หายืมเงินอ้ายสิส่งมาให้เมีย ข้อยก็เหลือโตนผัวข้อยเนาะ ข้อยก็มีเงินก้อนอยู่บัญชีอยู่ เงินไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันนี่ล่ะ เพิ่นมาฝากไว้ <coughs> บัดนี้ก็เลยว่าเฒ่าเอ๋ยเจ้าบ่ต้อง เจ้าบ่ต้อง อั่น ส่งเงินมาให้ข้อยดอก เจ้าก็บ่มี บ่ต้องไปยืมอีแม่ บ่ต้องไปหยัง เดี๋ยวข้อยสิหารับจ้างใช้เอาดอก ข้อยก็เฮ็ดสารพัดเฮ็ดเดะค่ะ ข้อยก็ เออ มานั่งคิดไตร่ตรอง ปะ สมัยแต่กี้ก่อนกูได้ผัวฝรั่ง กูก็ไปรับจ้างนำไร่นำนา ขึ้นมัน ฉีดหญ้ามัน ใส่ปุ๋ยมัน เป็นหยังกูสิเฮ็ดบ่ได้วะ แค่กลับมาเริ่มต้นทุกข์คือเก่า นั่นล่ะค่ะ ข้อยก็ไปแหล้ว ไปสารพัดไป ไปหาฉีดหญ้ามันเอย ไปรับจ้างปลูกมัน ไปรับจ้างขึ้นมัน ไปสะมาปี นี่ล่ะค่ะ เอาไปเอามา มานั่งคิดคิดอยู่ โอ้ เนาะ คนเรานี่มันเคยทุกข์มา มันก็ดีไปอีกแบบ มัน มันบ่ย้านที่จะทุกข์อีกรอบอะนะคะ โอ๊ย <laughs> เว้าไปเว้ามาโง่เข้ามาหาชีวิตเจ้าของอะเนาะ ถ้าสินั่งเว้าเรื่องชีวิตข้อยน่ะบ่ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็บ่แล้ว เอาจั่งซี้ถ้าผู้ใดอยู่แถวแถวอุบลแถวแถวน้ำยืน ผู้ใดอยากมาเว้ามาฟังมารู้จักกันนำข้อยก็ทัก LINE ทัก เอ่อ บ่แม่น LINE ทักเฟซมาได้เด้อค่ะเด้อ พิมพ์ไปเลยสุกัญญาสุธรรม เดี๋ยวก็ขึ้นมา ข้อยยินดีรับ ยินดีไอ้คุยนำเบิดทุกคนนะคะ แต่ว่าข้อยสิเว้าบ่รู้เรื่องแหน่จักหน่อยว่าภาษาข้อยจักเป็นจั่งใดดอกคุมื้อนี้เว้าภาษาเจ้าของก็บ่รู้เรื่อง จักสิเว้าอิหยังดอกแหน่ เว้าภาษาผัวก็บ่รู้เรื่องเดะ ภาษาอังกฤษผสมภาษาผัวผสมลาวเขมรไปแหล้ว สามปีเฮ็ดไป สมัยแต่กี้น่ะข้อยก็บ่เข้าใจคือกันเดะมาดาม ผู้ลางคนเขาก็เว้าแบบอิหยัง เว้าก็บ่รู้เรื่อง เว้าภาษาอังกฤษผสมไทยกะแดะนะ <laughs> สมัยแต่กี้นะ <laughs> มาพ้อเจ้าของ โอ๊ย มุ่นอุ้ยปุ้ย หนักกว่าเขาเอง งามแหน่จักมื้อเนาะค่ะเนาะ <coughs> ข้อยก็งึดเจ้าของข้อยมันก็ปากปลาแดกรู้จักเว้าอีหลีล่ะข้อยน่ะ เว้าจนลิงหลับไปจั่งซั้นนะ <laughs> โอ๊ย หากผู้ใดทนฟังได้ฮอดสิบ สิบเอ็ด สิบสองนาทีได้น่ะบ่ โอ้ เก่ง ผู้ใดมีหยังอยากปรึกษาก็ส่งข้อความมาหาได้เด้อค่ะเด้อ อาจสิ อาจสิช่วยหยังบ่ได้หลายแต่ก็รับฟังได้อยู่ค่ะ ข้อยน่ะเก่งในเรื่องรับฟังคนแต่ว่า <laughs> ให้ข้อคิดน่ะบ่ คนเรามันใช้ชีวิตแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนโชคดีจั่งซี้ ได้ผัวรวยได้ผัวดี มาให้เมียทุกข์เมียยาก ผู้ลางคนโชคบ่ดีแหน่จั่งซี้ก็เป็นเบี้ยล่างเขา คนเราชีวิตคนเรามันบ่คือกันเนาะค่ะ คนโชคดีก็ดีไป ผู้ลางคนก็ฆ่ากันผิดกันนำผัวก็มี ชีวิตคนเรามันเลือกบ่ได้ แต่จั่งใดก็ช่าง รักเจ้าของให้หลายหลายเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่ไหวก็ย่างออกมา ถ้าคิดว่ายังสู้ไหว คนเราบ่มีอดตาย เชื่อข้อย ตราบใดที่เรายังมีสมองและสองมือ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ กดไลค์ คอมเมนต์ แต่ก็ ไอติดตามข่อยใน Facebook ได้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็เดี๋ยวข่อยสิเอาลิงก์อยู่ใต้วิดีโอเอาไว้อยู่ใต้วิดีโอให้ติดตามเพื่อสามีไผอยากติดตามไอ้ YouTube ข่อยกับผัวเนาะค่ะ <coughs> ที่ข่อยเฮ็ดอยู่ตอนนี้เนาะ Have a good day. Thank you to listen. Hope you understand. Just gossip about husband. <laughs> Love you guys.